โอ้ยอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว อร่อยมากอ่ะ สุดยอด 1,000 Oh no! ทำไมเขาถึงบอกว่าห้ามถ่ายรูปกับรถคันนี้วะงง แอบบอกความจริงให้ปะ อีในรูปอะแต่งกันซะเวอร์เวอร์ นะฮะว่าฮาวามาฮาวเนี่ยจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันคือพระราชวังแห่งสายลมใช่ปะตามชื่อมันเนาะไอ้ ช่องหน้าต่างเล็กๆๆๆๆเนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นห้องสำหรับ มเหสีเนาะของแต่ละองค์ของกษัตริย์เนาะเลยทำหน้าต่างเพื่อให้เรามเหสีอ่ะสามารถที่จะแบบ มองโลกภายนอกได้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคนที่อยู่ในรั้วในวังมันจะออกมาไม่ได้เนาะว่าได้กลายเป็นคนของเจ้านายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พระราชวังเนี้ยมันน่าจะเป็นฤดูร้อนเป็นหลักอ่ะเพื่อที่จะให้แบบ ลมโกรกลมดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประวัติมันก็จะประมาณนี้เนาะ ความเก่าแก่ก็ได้รับมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลายปีแล้วนะครับ นี่แหละฮาวามาฮาว ภายนอก แอบบอกความจริงให้ปะ อีในรูปอะแต่งกันซะเวอร์เวอร์มีของจริงอะ ดูปลอมปลอม ที่นี่เขาก็จะมีแบบระเบียงบุญไว้ให้อย่างนี้เลยเธอ คุณก็ออกไปแชะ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 ไปเลย 5,000 รูป โอเคฮะเราลงมาจากร้านแล้วนะครับนี่ร้านนะฮะก็อยู่ข้างหลังเรานะครับถ้าเกิด ใครจะมาร้านเนาะคุณก็เดินขึ้นตรง บันไดตรงนี้ขึ้นไปเลยนะครับคือข้างบนเนี้ยมันเป็นร้านทั้งนั้นเลยนะครับมี 2-3 ร้านอ่ะคุณก็ไปเลือกเอาคุณจะไปร้านไหน อันนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆฮาวามาฮาวนะฮะข้างหลังเบียร์ก็คืออย่างที่เล่าเนาะอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยมันสดแถว Pink City นะแถวนี้ทุกอย่างก็จะชมพูชมพูไปหมดเลยนะครับปัจจุบันมันก็จะออกสีอมส้มแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังเรียก Pink City เหมือนเดิม ทางถนนกันตื่นเต้น คุณน้อง มันแอบยากอยู่นะยากกว่าเวียดนามอ่ะ เวียดนามอ่ะ Hi Bangkok เวียดนามอ่ะ เวลาเราข้ามอ่ะเขาจะหลบให้ใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยเขาไม่หลบอ่ะ เราต้องพยายามเอาอ่ะ ก็จะมีความยากนิดนึง โอเคเดี๋ยวคอยดูนะ นี่มีคนจะฝรั่งจะตัดหน้าละ เลิศ เฮียมอเตอร์ไซค์เต็มเลย โอ้ยอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว โอเคไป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  โหดไหมล่ะข้ามถนนอินเดีย เวียดนามเด็กไปเลย อันนี้โหดจริง ไปไประวังมอเตอร์ไซค์ เนี่ยอ่ะให้ชมข้างนอกทีสุดท้ายไปละถ้าเกิดบังเอิญใครที่จะมาฮาวามาฮาวด้วย subway ก็นี่นะสถานีบาดิ จาเปอร์นะครับ gate 1นะครับ เราเข้ามาข้างในของตัวเขต พระราชวัง แล้วนะครับ โอ้โหเธอ ฉันแอบตกใจมากกับปริมาณผู้คนสำหรับนักท่องเที่ยวนะก็คนละ202นะครับซึ่งถ้าเราไม่มีเหรียญ2เขาก็ให้ไป210เขาก็ไม่ทอนนะจริงๆแบงค์500เมื่อกี้เขาก็จะไม่ทอนจ้านี่นะฮะ ticket นะครับข้างในก็จะประมาณนี้แหละเธอ ก็วังอ่ะมันก็เหมือนทุกวังที่เราไปแหละ feel same same ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันที่เราไปถ่ายจากข้างนอกอ่ะอยู่ลิฟต์ตรง นี้นะฮะเนี่ย เห็นปะข้างในสวยนะไป จะ top ของฮาวามาฮาวแล้วนะฮะข้างบนนี้ก็คงจะต้องเป็นแบบเมียลำดับใหญ่ๆหน่อยอะเมียต่ำล่างๆก็อยู่ชั้นล่างๆหน่อย มุมนี้สวยอยู่ นะฮะคือห้องเล็กๆที่พระมเหสีก็คือจะอยู่ในนี้เนาะแล้วก็เนี่ยคือช่องหน้าต่างเห็นไหมที่เบลเล่าให้ฟังเนาะว่าเขาก็จะได้เห็นโลกภายนอกจากช่องหน้าต่างเล็กๆเหล่านี้ครับ ผัดชีวิตนางในเธอ นี่ วิธีที่เขาจะส่องโลกภายนอก โอ้ย คุณพี่คะเห็นไหม คุณพี่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เมากัน อยากสัมผัสประสบการณ์นางในมาฮาวามาฮาว นี่เรากำลังเดินไปทางออกนะฮะ จริงๆถ้าคิดถึงแบบยุคโบราณจริงๆตรงนี้ก็คงเป็นช่องใส่เทียนนะใส่ไฟเอาไว้ส่องเนาะแบบมันก็คงมืดมืดตื้ออะ แล้วก็ติดไฟแล้วก็ทาสีเหลืองช่วยให้มันดูแบบสว่างขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเป็นแบบในอดีตอะไรเงี้ย เราออกจากฮาวามาฮาวนะฮะ เดินเลี้ยวขวาไปนะครับมันก็เดี๋ยวจะเจอ City Palace นะฮะอีกที่หนึ่งเนาะก็ระหว่างทางก็จะเป็น shop เต็มไปหมดเลยนะครับก็จะเป็นแบบร้านขายอุ้ยเป็นร้านแรกที่มีความคริสต์มาสนะอินเดียไม่ค่อยมีความคริสต์มาสฮะตรงนี้ก็จะเป็นขายผ้าเป็นหลักเลยเนาะตรงที่เราเดินผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะแบบ เนี่ยสีสันสดใสนะครับประมาณนี้อันนี้ต้องอร่อยมากอ่ะ สุดยอด สิ่งที่น่าตลกมากก็คือทางเข้า City Palace นะ ทาง main อะไม่ให้คนเข้าว่ะ แต่ให้มาเข้าผ่านซอยอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าที่นี่คือ City Palace ตลกดูดิ คือแบบสภาพ ฮัลโหล อะไรวะ งง โอเค นี่นะฮะ <laughs> อ๋อ มันพามาอ้อมข้างหลังอย่างนี้ ตลกดีอะ เออ นี่ แล้วก็มีทหารยามนะ ราชองครักษ์หลัก เฝ้าอยู่เต็ม อ๋อ นี่ไง อันนี้คือทางเข้าหลัก แล้วเขาก็มาให้เรามาเดิน อ้อมเดินอ้อมอ้อมนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือ จุดเดินไปที่ซื้อตั๋วเนาะ อยากจะบอกว่ามุมนี้นี่มัน ไม่ใช่อินเดียเลยมันอิตาลี อิตาลี อันนี้คือจุดจำหน่ายตั๋วของตัว City Palace นะฮะ โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ ทุกที่เลยเธอ คือคนอินเดียนี่เที่ยวกันเก่งมากนะ จริง ๆ ด้านหลังเบียร์นะฮะ จะมีจันตรามันตรานะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องปฏิทิน การบอกเวลานาฬิกาแดดอะไรเงี้ย มันก็เป็นภูมิปัญญาสมัยโบราณเนาะเนี่ย อันนี้เพื่อนไปถ่ายมานะฮะ ราคาเท่าไหร่ อันนี้ที่เข้า
Indian International 2,500
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เข้านะ Resident ไม่ใช่
มันมีพัน
Resident ทำไมมัน Resident หมดเลย International โอ้โห อ๋อ Museum at Night Day Ticket 1,000
ไม่มันมี day มันมี day 300
ไอ้เหี้ย
อันนี้ composite คือพัน composite อ๋อ อันนี้มีแค่ museum
ราคาโหดสัตว์ แป๊บนะ เดี๋ยวขอไปดู แล้วตอนนี้เราเข้ามาที่ City Palace เป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมเขาถึงบอกว่าห้ามถ่ายรูปกับรถคันนี้วะ งง โอเค ก็คือเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ข้างหลังเบียร์นี้เนาะเป็น City Palace
ทำไมเปิดวง
1,000เนี่ยมันจะรวมค่าแกลเลอรี่นะครับ แล้วก็ค่าชมพื้นที่รอบรอบนอกเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมีเข้าไปได้ข้างในข้างในแบบ 3 กิโล 12 กิโลอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะ อยากจะ แปลงร่างเป็นthe king and the queen and the whatever ก็ มานะฮะ เขา จัดการให้นะครับ มีหมวกให้ใส่นะฮะ ก็กลิ่นก็อาจจะกำลังดี หมักบ่มไว้หลายศีรษะ หลายพันศีรษะนะครับ ก็อันนี้เป็นตัว คงตอบไม่ได้ว่านี่คือเมน แต่นี่คือมุกหน้าละกันเนาะที่สำหรับ กิจการต่างๆของเจ้าในอดีตนะฮะ ส่วนรายละเอียดมากกว่านี้ ไม่รู้ครับ ไม่มีความรู้ ก็เที่ยวกันไปตามสภาพนะ พวกร้านค้านะครับรอบไปหมดอันนี้ก็ขายเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็สวนก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะข้างในอ่ะจะมีเนี่ย painting and photo gallery นะครับอยู่ตรง แผนที่นะครับ แผนที่แบบวาดจากผ้าอะไรสักอย่าง ที่นั่งของ Queen George แล้วก็พระนาง Queen Mary นะฮะตั้งแต่ปี 1900 นะที่เคยมาอินเดียนะ ตาหนูไหมเอ่ยบันไดงู ตอนแรกนะเห็นอันนี้นะ นึกว่า เอาชุดที่นอนมาให้ดูนะไม่ใช่นะนี่คือแบบ ที่ประดับราชบัลลังก์อะ พระราชอาสน์ของพระราชาคือพรมที่ปูรอบพระราชอาสน์นะ โอเคก็ข้างในนะฮะก็เขาก็มีหลายอย่างให้ดูนะอย่างตรงนี้ก็มีอาวุธมี หลายๆอย่างเนาะ ก็โอเคนะฮะสำหรับเหมาะกับการ ได้มาดูศิลปวัฒนธรรมเขาเนาะ อันนี้มีทั้งแบบ ดาบทั้งปืนเลยอะแล้วก็เป็น อันนี้เป็นของประจำพระองค์เนาะดูปืนแบบ ทองอลามขนาดนี้นี่เจ้าของนะฮะ The Owner มหาราชา อะไรซิงก็ไม่รู้อะ ดาบแบบ ฝังจิวเวลรี่ขนาดนี้มันจะเกินไปไหม ตั้งแต่เข้ามาห้องเมื่อกี้เลิศสุด ห้องเมื่อกี้สวยนะฮะ แบบ ของมันอลังการละลานตาดีอะไรเอ่ยนี่แล้วประตูนี้ก็เลิศสุด ไม่นะฮะยังอีกเยอะเลย ข้างในคืออีกใหญ่มากนี่มีตึกตรงนั้นอีกนะฮะไปค่อยๆไปเก็บกัน น่าจะเป็นลานตรงกลางที่สุดของ The Palace แล้วนะฮะ สังเกตได้จากประตูสองประตูนี้ที่มีความแบบ วิจิตรกว่าเพื่อนนะ เหมือนทำจากหยกแล้วอันนู้นเป็นประตูนกยูงนะฮะ ซึ่งเป็น symbol ของ king นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นมุกแบบสำหรับพระมหากษัตริย์นะ แล้วอันเนี้ยคงเป็นประตูรองสำหรับThe Queen นะฮะ อันนี้คือ สุดยอดใจกลางของ The Palace ละ อยากให้พี่บูมทาริสนะฮะ มาช่วยรีวิวประตูบานนี้หน่อย แบบว่า อยากรู้ว่าพี่บูมจะรีวิวประตูบานนี้ว่าไง สะใจมากเลยอะ แล้วครับ นี่แหละ เขาถึงบอกว่าอย่ารีบตัดสินหนังสือจากปกนะฮะ 1,000 ฮะ ไม่เข้านะ ข้างในมีของให้ดูเยอะอยู่ แล้วมันก็จะเกี่ยวกับอารมณ์เจ้าเจ้าเนาะ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะ ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะฮะ แบบ ขนาดว่าไม่ได้อะไรมาก ไม่ได้เก็บละเอียด ไม่ได้ดูdetail อะไรขนาดนั้นนะครับ สนุกดี โอเค ของข้างในสวยอยู่นะฮะ แต่ว่าอาจจะแบบถ้าเทียบกับพิพิธภัณฑ์ในยุโรปมันก็อาจจะยังสู้ไม่ได้เนาะ เอาล่ะ วีนไปทั่ววีนไปเที่ยวได้เกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว เมื่อกี้ได้วีนของจริงเลยวีนเลยที่ไปซื้อน้ำนะฮะ30ให้แบงค์10มันไอแบงค์มันขาดนิดนึงใช่ป่ะ นางไม่รับนี่ก็เลยวีนใส่ไปเลย บอกว่านี่ฉันเป็นนักท่องเที่ยวนะ I'm foreigner นะ เธอแค่รับแล้วเธอก็เอาไปธนาคารมันก็จบ เธอเอาไปเปลี่ยนได้ เธอจะให้ฉันเอาไปเปลี่ยนที่ธนาคารเหรอ อีบ้า คือแบบ เงี้ยว อันนี้คือเราอ่ะกลับมาออกมาตรงฮาวามาฮาวอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตรงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ plan เราหมดละ ก็จะมี plan อีกทีเย็นๆ ตรง Albert Museum Hall นะฮะ ตอนนี้ก็จะเดินเล่นเดินตลาดอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันเพิ่งจะ2:30นะ ยังมีเวลาอีกเยอะมากพอสมควรสำหรับวันนี้นะครับ ไปะ นี่นะฮะ shop เต็มเลย อยากซื้ออะไรก็ จัดไป นี่นะเพื่อนมาซื้อผ้านะ เขาบอก2,500เพื่อนต่อเหลือ1,200ตอนแรกนางไม่ยอมนางบอก1,500เพื่อนเดินออก นางโอเคเลยลดได้กัน ก็ใครมาก็ต่อเลย ต่อไปก่อน ต่อสักครึ่งหนึ่งเขาไม่ให้จริง ๆ เดี๋ยวเขาบอกเองว่าเขาไม่ให้ คือเดินอยู่ระหว่างสองตลาดนะ ฝั่งที่เบเดินเนี่ยเขาเรียกบาปุนะฮะบาซา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามถนนฝั่งนู้นนะฮะเขาเรียกโจริบาซานะครับ ก็ของขายเยอะมากคนเยอะมาก บาปุนี่นะครับ เท่าที่ไปเดินก็จะขายผ้าขายรองเท้า ขายเครื่องหนังขายอะไรเงี้ย แบบ เต็มไปหมดเลยนะครับ สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าความคึกคักนะ แบบคึกคักมากคึกคักเวอร์ คึกคักเกิน โหเพิ่งจะได้เห็นสตาร์บัคอะ ไม่อยากจะเชื่อ มีตาบัคว่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงร้านนะฮะ โอ้ยเดินมาไกลมาก ก็ไม่ไกลหรอกประมาณ3 โลนะฮะ แต่ ทางที่มาพอช่วงหลังๆอะใกล้พอใกล้ๆถึงร้านนะมันแอบแบบ ใจแป้วนิดนึงอะว่า มันจะมีร้านแบบนี้อยู่จริงตรงนี้ไหมวะอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ในที่สุดก็มีแถมมีสตาร์บัคด้วย Can I see first and I will order in a moment.
Mineral water.
Pardon?
Mineral water.
A moment, please. Yeah. นะครับ โอเค เขาแบบอยากจะให้สั่ง ใจเย็นๆดิพี่ โอ้โหไม่นั่งไอ้ห่า ให้กูดูก่อนว่ามีอะไรเนาะ ยังไม่ได้ดูเลย โอเค มาดูเมนู ส่วนพวกน้ำดื่มก็ราคาประมาณนี้นะฮะ ถือว่าราคาแรงนะฮะ ร้านนี้เชคนี่ล่อเข้าไป 370 กว่า แล้วนี่นะฮะ Fish and Chip แล้วเราสั่งสมูทตี้มาหนึ่งอันนะฮะ เป็นแนวสตรอเบอรี่นะครับ หวานเจี๊ยบ นะครับ อันนี้นะฮะ ไก่แบบอินเดีย ชื่อ พาเนียติกานะครับ ไป จัดการ อ้าวไม่ใช่เหรอเต้าหู้เหรอ งั้นแสดงว่าเป็นเต้าหู้ เออว่ะ อ้าวนึกว่าไก่ ว้าย ไม่เป็นไรดีก็ดีก็ดี แต่แปลว่าจะไม่อิ่ม ไว้สั่งผิดเธอไม่ได้ไก่เป็นเต้าหู้ ไม่เป็นไรถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวสั่งเพิ่มยังไงมื้อนี้ก็แพง อร่อยแต่รสชาติอร่อย เหมือนกินข้าวหมกไก่แล้วก็มีเต้าหู้เปรี้ยวๆ ส่วนปลาก็บางหน่อยนะฮะ แกงไก่ และกาลิกนาน สงสัยไม่ต้องสั่งเพิ่มละตอนแรกนึกว่าต้องสั่ง แต่นานอาจจะต้องสั่ง หลังจากเราอิ่มแล้วนะฮะออกมาจากทาวเซน ตอนนี้เบียร์มาอยู่ที่วัดฮินดูนะครับซึ่งน่าจะสร้างอุทิศให้กับ พระศิวะนะครับชื่อบิลล่ามันดี Jaipur นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารที่ไปนะก็ห่างอยู่แค่ประมาณกิโลเดียวนะครับอันนี้คือทางเข้าด้านหน้าวัดนะฮะ จริงๆข้างในเขาห้ามถ่ายทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งยืนถ่ายตรงบริเวณลานข้างหน้าเข้าไปข้างในนี้เขาก็จะแบบแอบห่วงนิดนึงนะครับแล้วก็ข้างๆของตัววัดนะฮะก็จะมีเหมือนแบบเขาเนาะแล้วก็เนี่ยขึ้นไปอย่างนี้เนาะ พื้นแล้วก็แทบจะทุกอย่างทั้งหมดนี้ทำจากหินอ่อนคือเดินนี่คือเย็นเท้ามากแต่ดูก่อนว่าเขา ห้ามนะจ๊ะ ห้ามใส่รองเท้านะจ๊ะเขาให้ถอดทิ้งไว้ข้างหน้าตรงนู้นถอดทิ้งไว้ที่ลานทางเข้าตรงนู้นเลยนะครับส่วนถอดเนี่ยก็คนแถวเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่มีใครเอาหรอกอะไรเงี้ยไม่มีใครขโมยหรอกนะและข้างในก็ขาวๆนะครับ feel แบบเหมือนวิหารคริสต์เลยมี พระมีองค์เทพเนาะตั้งอยู่ข้างหน้าสองรูปแล้วก็มี ภาพกระจกบ้างบางส่วนนะ ก็สวยดีครับสวยดีสวยแบบ ใหม่ๆ มันออกมาจากใจเปิลนิดหนึ่งนะนิดเดียวไม่ได้ออกมาถึงกันนอกเมืองหรอกแต่ว่าออกมาจากใจกลางเมืองจริงๆอ่ะนิดนึงนะครับ ให้ feel good ดีอ้าวเลยรองเท้าตัวเองละ ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับกับ ชัยปุระในฝันของเรานะฮะก็ได้มาเห็นทุกอย่างที่อยากเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นฮาวามาฮาวสีชมพู City Pink นะครับได้มาเห็นAmber Fort ยอมรับว่า Amber Fort นี่ยิ่งใหญ่อลังการสมความเป็น fort จริงๆนะฮะแล้วก็ได้มาดูนาฮากาฟอร์ตตอนกลางคืนพระอาทิตย์ตกดินเฮ้ยบรรยากาศดี feel ดอยสุเทพบ้านเราเลยนะครับมองออกไปเห็นเมืองทั้งเมืองแล้วก็แสงไฟระยิบระยับตามที่เหมือนกับทุกคนได้เห็นเนาะแล้วก็ได้มาเที่ยววัดฮินดูข้างหลังนี้นะครับแล้วก็ได้ไปดู หลาย ๆ อย่างในชัยปุระนะครับ ก็ถามว่า ความรู้สึกเป็นยังไง ก็บอกได้เลยว่าชัยปุระมันเป็นเมืองค่อนข้างจะใหญ่กว่าอย่างอากรานิดหนึ่งนะ มันก็จะมีความวุ่นวายความเมืองความสกปรกความแบบ อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะ ก็ถ้าถามว่าชอบที่ไหนมากกว่าเบียร์ก็อาจจะชอบอากรามากกว่านะฮะมันมีความแบบ ธรรมชาติกว่า แต่ว่าที่นี่ก็โอเคนะครับ สวยดีนะครับ แล้วก็คนเยอะวุ่นวายดีนะครับ รถนี่ขับกันแบบ กูอยากจะคลั่งนะฮะ แล้วก็ถ้าอย่างนั้นเบียร์ก็คงจะต้องอำลาชัยปุระนะครับ กันแต่เพียงเท่านี้เนาะนะ ที่วัด What is the name, right, Mister, the name?
Birla Temple.
Okay, thank you, sir. Yeah. ก็อำลาชัยปุระกันไปที่ตรงนี้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้เบียร์จะต้องตื่นแต่ตี 4นะครับ แล้วก็ไปสนามบิน แล้วก็จะไปวาราณสี ถ้าอย่างนั้นก็bye bye ชัยปุระจ้า แล้วเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันที่พาราณสีหรือวาราณสีนะครับ ไปแล้ว bye bye สวัสดีครับ แถมให้แล้วกันครับ Albert Hall Museum ฮะ กลางคืนเนี่ย จริงๆ ตรงนี้มันเป็นวงเวียนนะ แล้วข้างในเนี่ยเป็น museum นะฮะ ตอนแรกก็เกือบจะตัดใจว่าจะไม่มาละเปลี่ยนใจก็ได้มาซะหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะมายืนชมข้างนอกได้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเข้าข้างในต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ 500 รูปีนะฮะ ก็ข้างในก็จะรวบรวมประวัติศาสตร์ตามสไตล์วันนี้เบียร์คิดว่าเบียร์คงไม่ได้เข้าแล้วนะครับ ที่นี่นะกลางคืนนะ ใคร ชอบถ่ายรูปนะ สายกล้องอะไรเบียร์ว่ามาก็ดีนะเพราะว่าเอ้ยสวยจริง ๆ มาดูด้วยตาก็สวยเลยนะครับ โอเค จบชัยปุระไปอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันไปวีนด้วยกันต่อที่วาราณสีนะฮะ วันนี้ไปอย่างจริง ๆ จัง ๆ แล้ว bye bye สวัสดีครับ